ของร้านตัวจริงยายไก่นะ
ค่ะ
ไปไหนมา
ซื้อของค่ะ
อ่าร้านนี้คือร้านยายไก่เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต้นข่อยนะ
ค่ะ
อร่อยไม่ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวร้านต้นข่อย ริมทางเลยนะ ถ้าเลี้ยวขวานี่ขวามือนี่เขาบอกว่าไป
ไอ้พานทอง
พานทองกับพนัส
ใช่
ต้นข่อย
น้องข่อยนี่ใบเขามาทำอะไรนะ ลอกเมือกปลาไหลป่ะ
ใช่
เขาบอกโอ้แปลว่าใบ
ตอนนี้เราเข้าเส้นบ้านบึงแล้ว พอดีวันนี้พ่อหมีมีภารกิจ มาทำงานที่บ้านบึง มาสนามฟุตบอล ก็เรียกสนามบ้านบึงอะไรนะน้าแมว
อ่าสนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา อ่าสนามกีฬาเทศอ่าบ้านบึงเทศบาลบ้านบึง
อันนี้คืออันนี้คือชื่อเต็มๆนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าพอดีมีงานนิดหน่อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนเข้าสนามเดี๋ยวจะแวะ หาอะไรรับประทานนะเดี๋ยวไปดูกันว่า พ่อหมีจะพาไปรับประทานอะไรนะ พูดถึงบ้านบึงเนี่ย อาหารดังก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงใช่ไหมนะ
ใช่
อ่า วันนี้เราไม่ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง แต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มากับน้าแมว แมวยิ้มให้กล้องหน่อย
ชิดขวา แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
อืม ผมต้องยูเทิร์นป่ะเนี่ย
สุดท้ายมาได้กินร้านนี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นต้นข่อย หมูเนื้อสดป่วยเกาเหลาหมูเนื้อธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ
ครับ มีข้าวไหม
มีตามสั่งไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่ก๋วยเตี๋ยว
มีเกาเหลาข้าวเปล่า
อันนี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำเกาเหลาหมูค่ะ
เกาเหลาหมูน้าเขากินหมู
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวของพี่เอาเกาเหลาเนื้อ
เนื้อหมดค่ะ
เอาเนื้อหมดเหรอ
จ้าวันนี้ขายดีเนื้อหมด
อ๋อ แถวนี้เรียกเส้นอะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
ร้านแถวนี้เรียกเส้นอะไร ถนนเส้นเนี้ย
บ้าน
บ้านบึง
จากบ้านบึงพันไปพานทองไปพนัสอย่างเงี้ย
ออกไปพานทองไปพนัสได้
ค่ะ
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสามปีแล้ว
อ๋อเพิ่งเปิดสามปี
สามปีกว่าแล้วจ้ะ
แล้วเมื่อก่อนเคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนไหม
เอา ต้องต้องถามยาย
แล้วเราคนแถวนี้ไหม
ใช่แต่อันนี้เป็นหลานจ้ะยายแกไปตลาด
อ๋อคน คนพื้นที่
ไม่ไม่พื้นที่ค่ะ
อ๋อ
ยายแกไปตลาดอยู่จ้ะ เจ้าของร้านไปตลาด <laughs> อันนี้หลานจ้ะ
อ๋อเราเป็นหลานนะ
ค่ะ
โอ้ได้เยอะนะอันนี้กี่บาท
หกสิบอ่ะเกาเหลาหมู
อ่า ต้มยำมีใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีจ้ะมีน้ำ
ต้มยำก็ไม่มีเหรอ
จ้ะมีน้ำตกน้ำใสอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนั้นของใครอ่ะ
ของพี่ผู้หญิงอะ มาม่าต้องต้มนิดนึง
อ๋อ อันนี้
ไม่อะไม่ใช่แต่นะเกาเหลาจ้ะ
อันนี้มาม่านะ
ค่ะ
บรรยากาศแบบบ้านๆเลยร้านนี้ อยู่ตรงข้ามปั๊ม ปั๊มเชล
ริมทางอร่อย
ร้านริมทาง
อร่อยอยู่แล้ว
มีแคบหมู กินเลยนะ อร่อยไหมหรือยังไม่ชิม
ยัง
โอ้ยดูนะดูน้าปรุงหน่อย
เดี๋ยวได้ดู อืมเข้มข้นเข้มข้น จะได้ยกอยู่ได้
เข้มข้น
หรูริมทาง
เดี๋ยวของพี่เอาเกาเหลาน้ำตกข้นๆ
อ่าเกาเหลา หมูเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีแต่หมูแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
เออ นี่เป็นมาม่านะ
อืม
บรรยากาศภายในร้านก็จะออกบ้านๆหน่อยนะครับ ตะครู่ว่าจะกินเกาเหลาตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว มากินบะหมี่เหลืองแทน บะหมี่เหลืองน้ำตกหมู น้ำตกข้นๆ เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดแปดโมงปิดสามทุ่ม
โอ้ขายยันสามทุ่มเลย
ใช่แต่ยายแกพักอยู่นี่ค่ะ
ขยันจริงๆ
ยายแกพักอยู่นี่
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่มีตามสั่ง
มีเกาเหลาข้าวเปล่า
อืม มีขนมขายด้วย ปกติลูกค้าเยอะไหมครับ
เยอะ
ได้อยู่นะ
ได้ตอนเที่ยงอย่างเงี้ยคนโรงงานออก
อ๋อ แถวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มสาวโรงงานนะ
ค่ะแล้วก็รถบรรทุกอย่างเงี้ยเพราะมีที่จอดรถอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยต้นข่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้นข่อย
ต้นข่อยอยู่หลัง
อ๋อ อยู่หลังร้านเหรอ
<laughs> ต้นข่อยอยู่หลัง
อ๋อ คุณยายชื่ออะไรอ่ะ
ยายไก่จ้ะ
คุณยายไก่นะ คนแถวนี้รู้จักดี ข้นๆนะ เลือดข้นๆ เคยมีใครถ่ายไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่มีอ่ะ
ค่ะ
โอ้นี่คนแรกเลยนะมาถ่ายเนี่ย
เนี่ย
โอเค นี่
ไม่เสร็จต้นหอมผักชี
วันนี้แม่หมูคิดเช่นมาถ่าย ช่องแม่หมูคิดเช่น
ค่ะ
ไหนต้นข่อยอ่ะ เนี่ยเหรอ
โอ้ล่ะ
อ๋อ ข้างหลังนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวกินเสร็จจะพาไปดูต้นข่อย อร่อยไม่ธรรมดาก๋วยเตี๋ยวร้านต้นข่อย ริมทางเลยนะ ถ้าเลี้ยวขวานี่ ขวามือนี่เขาบอกว่าไป
ไอ้พานทอง
พานทองกับพนัส
ใช่
อยู่ใกล้ๆกับสนามเลยนะนะ
อ่าสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาบ้านบึง
อืม
อื
นี่
ดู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 อือ
นี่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  อืม
อืม
ผ่าน ร้านเล็กๆร้านลับนะนี่ถือว่าร้านลับนะ
อ่านะ ดู อันนี้อันนี้ร้านลับอันนี้บะหมี่ใช่ไหม
อืมบะหมี่เนี่ย
บะหมี่หมู อืม
อืมดูลูกชิ้น
อื
อันนี้หมู
ม อ่า
อืม โอเคครับถือว่าผ่าน
โอเค
แม่หมูคิทเช่นชิมแล้ว ผักสดน้ำดื่มบริการฟรี น้ำแข็งก็ฟรี ถ้าอยากเสียตังค์ก็มาตู้นี้ ขอบคุณน้องสาวมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
นกนี่ป้ายนี่
ถ่ายแล้วอันนั้น
ต้นข่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้นข่อย อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังของร้านเขานะที่เขาบอกว่าร้านเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้นข่อย ส่วนอันนี้เนี่ยที่มองเห็นเนี่ยเป็นต้นตะขบ เพื่อนๆหลายคนถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดน่าจะรู้จักดีอร่อยนะ ตะขบเนี่ย นี่อันนี้คือต้นข่อย ข้างหลังน่าจะปลูกมันอยู่บ้างนะนะแมว
ใช่ป่ะ
นี่ต้นข่อย
ต้นข่อยนี่ใบเขามาทำอะไรนะ ลอกเมือกปลาไหลป่ะ
ใช่
เขาบอกโอ้แปลว่าใบมันต้องฝืด
ใบมันจะสักๆใช่ไหม
เออใช่
อืม เอามาขัดเล็บก็ได้นะ
ไหน
เนี่ยนะลองดึงเล่นใบเดียว
ไหนเดี๋ยวทดลองนี้
ใบมันจะสัก
ได้
ๆใช่ไหม เอามาขัดเล็บได้นะสมัยผมเด็กๆชอบมามาขัดเล็บ
มันเหมือนกับมันเป็นขนน่ะ
อืมใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขนขนสักสาก
นี่นี่มันข่อย
เนี่ยสักสากพี่นกลองจับดู
อ่า
ลองจับดู
เนี่ยต้นข่อยใบข่อย
นะ ที่เขาบอกว่าไว้ทำคนคนต่างจังหวัดนี่มันรูด
อืม อ่า
เมือกปลาไหลอ่ะ
เมื่อปลาไหลนะ
โอ้ยแต่แม่งฝืดจริงพี่นกครับจะลองลองลองเนี่ย
อืม อ่า
มันมีมันเป็นขนมันน้ำหนามอะไรขนขนเยอะ
บรรยากาศน่าอยู่นะต่างจังหวัดนะ
ๆผมแต่กลัวนะนอนใต้ต้นข่อยนี่
ร้านเนี้ย ร้านแบบนี้เขาเรียกร้านลับ
มันรับ
ผ่านมาอย่าลืมแวะมานะเจ้าของร้านชื่อยายไก่
มันรับริมทาง
พอดีวันนี้ยายไก่ไป จ่ายตลาดอยู่เตรียมของไว้ขายพรุ่งนี้
เออแล้วก็ถินนรงค์ถินยักษ์
โน่นต้นกระถิน
เออ ชนบท
อืม
หาของกินง่ายพี่นกผักเถอะ
โอเค วันนี้แม่หมูคิทเช่นก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนกับ ออกครัวนอกสถานที่นะวันนี้นะ
บ้านบึงชลบุรี
อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ ของร้านตัวจริงยายไก่นะ
ค่ะ
ไปไหนมา
ซื้อของค่ะ
อ่า ร้านนี้คือร้านยายไก่ เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นต้นข่อยนะ
ค่ะ
ผ่านมาเส้นนี้อย่าลืมแวะอุดหนุนได้
ค่ะ
เส้นบ้านบึงใช่ไหมยายไก่
บ้านบึงพานทองค่ะ ตรงข้ามปั๊มปตท
บ้านบึงพานทอง ออกพนัสได้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ่า วันนี้ไปซื้อทองม้วนมา
ขนมแล้วก็ผักค่ะ
อ่า ผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุน แม่หมูคิดเช่นลองมาชิมแล้วผ่านร้านนี้
ค่ะ
ร้านสไตล์แบบบ้านๆ
ค่ะ
เมื่อสักครู่แอบเดินไปดูต้นข่อยมาละ ต้นใหญ่นะ
<chuckles> ค่ะ
มีตะขบด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีกระถิน ขอบคุณยายไก่มากครับผมขอให้ค้าขายดีร่ำรวยเฮงๆครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม แม่หมูคิดเช่นลองกดเข้าไปดูได้ช่อง YouTube ครับผม